สวัสดีค่ะ ต้นกันเกราหน้าบ้านน้องชายค่ะ ดอกเต็มต้นเลยนะคะ หอมมาก ต้นกันเกราเป็นต้นประจำจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ต้นประจำจังหวัดสุรินทร์แต่ว่ามาอยู่ที่บางใหญ่ <laughs> ในสุรินทร์หายากนะคะ ที่ว่ากันเกราออกดอกแบบนี้แบบเต็มต้นแบบนี้ ต้นประจำจังหวัดแต่หาดอกไม้ประจำจังหวัดที่แบบสวยๆโชว์เป็นหน้าเป็นตาของจังหวัดแบบนี้ ยังไม่เห็นเลยนะคะ อันนี้มาอยู่ที่บางใหญ่บ้านน้องชายค่ะ พอดีเขาบวชนะคะ บวชโครงการหลวงก็เลยมาบ้านน้องชายนะคะอันนี้โอ้
นี่เจ้าหนา ตั ว ตัดกี่ปีคือ
พ่อระวังหนอนด้วย
นี่นะ ตัดกี่ปีอะไรคะ
ระวังหนอนด้วยนะเขาจะบอกว่ามันต้นนี้มันมีหนอน
ใครบอกคะต้นนี้มีหนอนด้วย
ก็จะคัน
ก็ไปดูให้พ่อที
<laughs> หนูก็กลัวเหมือนกันแหละปู่
กูก็สายตาไม่ค่อยดี
โอ้ยผีเสื้อผีเสื้อตัวสีเหลืองผีเสื้อตัวสีเหลืองผีเสื้อดอกทองแต่ว่าระวังผีเสื้อตัวสีเพราะผีเสื้อมันน่าจะป้าระวังผีเสื้อระวังผีเสื้อเฮ้ยระวังผีเสื้อ